อ่าเรามาดูในส่วนข้อนี้กันนะคะข้อนี้ถามว่าอะไรลูกข้อนี้ถามว่าการนำทฤษฎีใหม่มาใช้ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศจะเกิดประโยชน์และคุณค่าต่อราษฎรและประเทศชาติหลายๆด้านยกเว้นข้อใดอ่านะคะ หนึ่ง สร้างชุมชนให้เข้มแข็ง สอง เน้นการพึ่งพาตนเอง สาม ความสามัคคีและการรวมพลังของชาวบ้านสี่ เน้นการพัฒนาท้องถิ่นตามที่ทางราชการกำหนดนะฮะในโจทย์ข้อนี้เหมือนเดิมเลยลูกเราต้องหาอะไรฮะหา keyword ของมันก่อนดู keyword ข้อนี้ครับ ยกเว้นอ่านะฮะดังนั้นครับเมื่อคุณเห็นคำว่ายกเว้นนั่นแสดงว่ามันต้องเป็นข้อที่ต่างจากพวกอ่านะครับทีนี้โจทย์ถามถึงการนำทฤษฎีใหม่ครับมาใช้ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนะฮะทีนี้ในทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่เองถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันนะที่อยู่ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะที่พระบาทสมเด็จพระ บรมชนกาธิเบศรนะพระ ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะเป็นพระองค์นะพระราชทานให้แก่ราษฎรนะในการนำมาในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับโดยพระองค์นะทรง ย้อนกลับไปถึงวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตนะที่เริ่มจากการเลยฮะเริ่มจากอันดับแรกนะครับในการโดยนะครับเอ่ออันดับแรกเลยของประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องมาอันดับแรกก็คืออะไรฮะต้องการนี่ครับเน้นการพึ่งพาตัวเองก่อน นะฮะเน้นการนะฮะ พึ่งพาตนเอง อันดับแรกเลยนะฮะอันดับแรกเลยก็คือในส่วนของการเน้นการพึ่งพาตนเองนะครับซึ่งในเกษตรทฤษฎีใหม่เองเนี่ยนะครับก็ได้มีการแบ่งเอ่อเป็นการนะแบ่งจัดสรรปันเอ่อแบ่งจัดสรรปันที่ดินนะในการสร้างนะครับสิ่งต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะโดยแบ่งเป็นทั้งหมด สามสิบ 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 สิบ ด้วยกันนะครับ นี่นะก็จะมี สามสิบ สามสิบ สิบ สามสิบ แรกใช้ในการขุดสระน้ำนะสามสิบ ต่อมาคือการทำนาข้าวนะครับสามสิบ ต่อมาคือการปลูกไม้ผลนะครับแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นในส่วนของ เอ่อการสร้างบ้านนะครับการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การปลูกผักสวนครัวนั่นเองนะครับโดยพระองค์ทรงให้แนวคิดนะครับว่าในการที่ให้พื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขุดสระน้ำนั้นนะครับก็เพื่อต้องการที่จะให้เรานั้นใช้น้ำในการเกษตรเพราะการเกษตรจำเป็นในการเอ่อการน้ำจำเป็นต่อการทำเกษตรกรรมอย่างมากเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีปัญหาเรื่องน้ำการเกษตรกรรมก็มีปัญหาเช่นเดียวกันสองน้ำในการปลูกข้าวเพราะคนไทยนั้นนะฮะ บริโภคข้าวเป็นอาหารหลักอยู่แล้วนะครับในส่วนของอีกสามสิบนะสามสิบพื้นที่อีกที่เหลือนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของไม้ผลนะครับไม้เอ่อไม้ยืนต้นนะที่เราเรียกว่าโครงการปลูกสามอย่างนะครับได้ประโยชน์สี่อย่างนั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของการเน้นการพึ่งพาตนเองก็คือนะเพื่อเอ่อให้เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ก่อนนะให้เราตัวเองดูแลตัวเองได้ก่อนหลังจากนั้นครับเมื่อเราดูแลตัวเองได้แล้วใช่ไหมฮะ ดูแลตัวเองได้แล้วปุ๊บนะครับเราก็จะไปที่ การรวมพลังก่อนนะการรวมกลุ่มนะครับการรวมกลุ่ม นะการรวมกลุ่มครับ นะมันเอ่อเมื่อมีนะเมื่อมีในส่วนของวัตถุดิบนะที่มันเหลือจากการบริโภคนะเราก็สามารถที่จะรวมกลุ่มนะครับเพื่อเป็นการติดต่อนะกับพ่อค้าคนกลางเวลาที่พ่อค้าคนกลางครับมาซื้อเขาก็จะได้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เราเองก็มีสิทธิ์ที่จะต่อรองกับพ่อค้าคนกลางได้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นการแสดงเห็นถึงความสามัคคีนะและก็การรวมพลังของชาวบ้านด้วยนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่สองเนาะ หลังจากนั้นครับเมื่อเรามีการรวมกลุ่มแล้วนะครับชุมชนของเราก็จะอะไรลูกชุมชนของเราก็จะกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะฮะชุมชนเข้มแข็งนะฮะ นะฮะชุมชนเข้มแข็งนะครับ นี่ครับ ซึ่งพระองค์ทรงหวังนะครับจะให้นะครับชุมชนทุกชุมชนนะหรือว่าหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับในประเทศไทยเนี่ยสามารถนะนำนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับไปใช้ในการ ปรับปรุงนะเปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับ พื้นที่ของตนเองนะให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะมีการรวมกลุ่มที่แสดงถึงความสามัคคีนะแล้วก็กลายเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งสามารถที่จะดูแลตัวตัวเองแล้วก็ดูแลชุมชนได้นั่นเองนะนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงวางแนวคิดไว้ให้กับพวกเรานั่นเองนะครับที่นะครับทีนี้เรามาดูดีกว่านะครับว่าในตัวเลือกแต่ละตัวเลือกนั้นนะครับมันตรงกับสิ่งที่พี่เองนะได้บอกเล่ากับเด็กๆหรือเปล่านะครับอันดับแรกเขาบอกว่าอะไรลูก สร้างชุมชนเข้มแข็งใช่ไหมฮะอ่ะใช่นะฮะเน้นการพึ่งพาตัวเองใช่ไหมอ่ะใช่นะครับการรวมพลังใช่ไหมอ่ะใช่ข้อนี้ที่ไม่ใช่ก็คือการนะเน้นการพัฒนาท้องถิ่นตามที่ทางราชการกำหนดอันเนี้ยไม่ใช่นะเพราะนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางราชการนั้นกำหนดมาให้เราทำเราถึงทำแต่ว่าการที่เรานำเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ในการ พัฒนานะครับพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นการที่เราน้อมนำนะแนวคิดของพระองค์มาปรับใช้กับเรานะเพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพากับ สภาวะภายนอกที่มันมีการผันผวนอยู่ตลอดเวลานะเพราะว่าเมื่อเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถดูแลตัวเองได้นะเราก็จะสามารถที่จะดูแลคนอื่นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมอ่านะคะใครที่ชอบความรู้ดีๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แอดไลน์ไว้ที่สถาบันแล้วเราไปเจอกันในคอร์สสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบา ย